ครับหนึ่งปีจะมีกันสักครั้งครับหลายปีก็จะมีกันสักหนึ่งหน
ครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Health Family นะฮะ วันนี้ก็มีการโชว์นะฮะ
อ่าก็วันนี้ก็เป็นโอกาสดีแล้วครับที่ทางทีมครับมาลงหลักปักฐานอ่าก็มาเปิดทำการแสดงกันนะครับมา
โชว์จระเข้นะฮะเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศนะฮะ บรรยากาศรอบนอกนะฮะสำหรับเด็กๆนะครับนะครับผม
ก็ขยับขยายหาที่นั่งกันเลยจ้า
ด้านหน้านะครับผม
อ่าก็อยู่กันได้ทุกด้านครับ
โอ้นี่ฮะบรรยากาศนะครับ เด็กๆกำลังเล่เข้ามานะเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ
อ่านะครับเดินในเข้ามากันแล้วครับเก้าอี้ของเราครับมาเก้าอี้ของเราครับอยู่ครับมาอ่านะครับถ่ายด้านหน้าประเออถ่ายด้านหน้าสนามกันเลย
จระเข้นะจระเข้
การเช่านั่งกันตัวละสิบบาทอ่านะครับวันนี้ครับดูกันแบบ
สวัสดีครับสวัสดีครับลูก สวัสดีครับ
สบายๆครับอ่าไม่ต้องไปยืนให้ปวดแข้งครับไม่ต้องไปยืนให้ปวดขา
ดูจระเข้นะวันนี้กระด้ำ สวัสดีครับวันนี้น้องกระด้ำมาดูจระเข้ใช่ไหมลูก ดูจระเข้นะ
วันนี้น้องกันดั้มกับน้อง
มาทัวร์
นะคะมาดูจระเข้นะคะเขากำลัง
เอาต้องมาสู่กันต่อมึงกันแค่เราขึ้นมาสลับ เธอ
ดูนะจระเข้ตัวใหญ่นะตัวนี้นะครับ เด็กๆกำลังเข้ามากันนะฮะ อันนี้ก็เดี๋ยวนี้ก็มาดูนะฮะ
ไปต่อเลยสำหรับชีวิตเพื่อชาติหัวใจเพื่อเธอ
ไม่ว่าเด็กคนแก่ดูได้หมดนะฮะ <laughs> ท่านผู้ชม ตัวใหญ่มากเลย ร้อนไหมครับใช่ไหมลูกวันนี้ร้อนไหม ไม่ร้อนเลยเหรอ สนุกเหรอ
ชีวิตเพื่อชาติหัวใจเพื่อเธอ
สนุกนะครับวันนี้กันมาสนุกนะ
คงไว้เสมอคนแห่งใจชายชาติไทย ทุกเมื่อเมื่อเอื้อมรับเมื่อผู้มารุกรานบอกใจทุกวัน
บรรยากาศบ้านๆนะครับผม
อยู่ทางบ้านไม่มี
โทรกันเลยว่างั้นจ้า อ่านะครับท่านใดที่ยังอยู่ภายด้านหน้าประตูก็ซื้อบัตรซื้อตั๋วครับจองบัตรจองตั๋วก็เดินในเข้ามากันเลยครับนี่ครับนานปีจะมีสักครั้งครับนานปีครับจะมีกันสักคนว่างั้นครับกับการแสดงโชว์ครับของคนกับจระเข้ครับ
แกล้งเหรอ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเอาละครับสำหรับท่านที่สองครับมีชื่อว่าครับหมอใจแอนครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งครับ สวัสดีครับคุณแม่ สวัสดีครับเด็กน้อย โอ้ ใจกล้าซะเหลือเกิน เจ้าที่ครับแม่ธรณีเจ้าทาง เจ้าปู่บ้านเจ้าปู่เมืองอะไรครับ เจ้าวัดเจ้าวาครับเจ้าป่าเจ้าเขา เอาละครับตลอดถึงกับเจ้าที่ที่สิงสถิตอยู่ณสากลโลกแห่งนี้ครับ ขอให้โดลบันดาลลงมาปกปักรักษาการแสดงครับในรอบค่ำคืนนี้ ให้มีความสนุกสนานสำราญด้วยเถิดอะไรครับสิ่งไหนที่มันไม่ดีครับก็ขอให้ครับ โอ้ยจะลงไปให้น้ำบอกเขาดีๆก็บอกเขาดีๆเอออยู่เฉยๆก่อนอยู่เฉยๆก่อนเออนี่แหละพูดกับจระเข้ก็รู้เรื่องว่างั้นก็พี่อ่ะ อึ๊บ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 อุ้ยดูท่าให้น้ำครับท่านผู้ชมจ๋า อะไรนั่นน่ะหมอ นี่คืออะไรนะขอช้าๆขอชัดๆหมอจ๋า ครับ เอออันนี้คือไม้ไผ่ลำน้อยๆใหญ่ๆยาวๆว่าไงเอามาทำอะไรครับหมอพี่ เอามาทำอะไร เอ้ยหมอเอามาทำอะไร ปลุกได้หรือเปล่าแล้วปลุกหมอได้ไหม โอ้เอาปลุกให้ตื่นปลุกให้ตื่นสงสัย ตื่นแล้ว อ่ะตื่นแล้วก็ขอปลุกอีกสักนิดหน่อย
จระเข้มึงอยากโดนตอนตีนถีบหรือไงฮึ
เอาดีๆเด้อ อ๋อ อย่าสั่นครับหมอจ๋าอย่าสั่นครับอย่าสั่นเอออย่าสั่นอย่าสั่น อะไรโอ้ยหมอก็ขวัญอ่อนขวัญอ่อนเอาอะไรครับหมอ
เด็กๆมีความสุขนะฮะ
ว้าย ยังไม่โดนจระเข้เลยเอาเปลี่ยนตัวแล้วเอาหมอเคียม โชว์ให้ดูหน่อยครับว่าเขาโชว์กันแบบไหนเขาทำกันอย่างไร ลงไปเลย ครับจัดเลยครับลูกเมียก็มีแล้วไม่ต้องกลัว
ปากข้าว ปากข้าวมันกลัว
โอ้ทำไมสวบงับๆอย่างนี้ครับจระเข้จ๋า เอาดีๆด้วยครับหมอทีมจ๋าระวังขาครับระวังขา พร้อมหรือยัง พร้อมโชว์ โอ้ยังไม่โดนโอ้นี่ นี่โอ้จระเข้ทำไมโหดจังวันนี้ครับอ่ะ นี่แหละครับมันถึงจะได้ทะลุในการชมยาอันแย่ซ้ายแย่ขวามาพิยาอือพิยาอือพิยาอือลากปากมาหมอลากปากมาอือพิยา ขาขาขาอะไรหมอ
เด็กๆชอบใจใหญ่เลย
ทำไมครับ เกี่ยวอะไรพวกนั้น อือพิยาเอาให้ตื่นกับหมอให้ตื่นทุกตัว อือพิยาตัวเล็กว่าไงก็ตัวเล็กอือนี่อือนี่อือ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 พอพอพอโอ้ผมว่าเขาเหนื่อยเลยอะ ตัวเล็กด้านบนว่าไงครับตัวด้านบนว่าไง นี่นะครับสุดเกลเล็กแต่เกลว่างั้นก็เอาว่าไงจะวาย ไปแย่หน่อยอือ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 วายหมอไปแย่อะไรตรงนั้น จุดอ่อนมันอ่อนหรือมันแข็งครับ อ่าโอเคครับจระเข้จระเข้ผมรู้แล้วครับจระเข้แล้วขึ้นไปทำไมครับ อุ้ยกลัวก็เป็นกันท่านผู้ชมจ๋าอ่ะลงมาลงมา ถอยอ่ะหมอชิมครับหมอชิมถอยหลังให้ครับหมอใจแอนหน่อยถอยหลังครับถอยหลังให้หน่อยครับอ่ะ อ่าโอเคครับถอยแล้วลงมา อ่าก็พูดไม่จบนะครับอ่ะหมอชิมจ๋าจระเข้ถอยหน่อยครับจระเข้ถอยหน่อยอ่ะ เงินก็นี่นะครับจระเข้ตัวนี้แหละครับคือว่าครับน้องบัวเงินครับเอาละครับหมอจ๋าฉากนี้ก็ชุดนี้ครับรายการอะไรจ๋า จระเข้สวัสดีครับเขาจะสวัสดีกันแบบไหนครับหมอ สั่งจระเข้อาปากอุ้สั่งได้ด้วยเหรอครับ อ่าแล้วก็สั่งกันแบบไหนอีกครับหมอจ๋า เอามือยัดเข้าปากจระเข้และพอจระเข้งับปั๊บ มือขาดปุ๊บ <laughs> ออกทันว่ากันครับ อะไรครับหมอ อะไรหมอ เสียงอะไร ตกใจ <laughs> อ่ะหมอจ๋าหมอวันนี้สั่งจระเข้ได้หรือเปล่าก็สั่งจระเข้ได้ไหม อ้าวเขาสั่งกันแบบไหนครับหมอ โอเคครับผมรอดูอยู่ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วโชว์เลยครับหมอจ๋า ครับอยู่เฉยๆครับ <laughs> ครับผม <laughs> อ่ะ
ดูดิมันเก่งมาก
ครับไม้กัด ครับผม สั่งได้ ไม้กัดอ่ะโอเคครับถือว่าสั่งได้ไม้กัดว่างั้นครับ พี่ไอ้ พี่ไอ้โอ้ยไหนว่าไม่กัดครับหมอไหนว่าไม่กัด อะไร ขาดอะไรครับหมอ โอ้ขาดเสียงตบมือขอเสียงตบมือให้กับหมอ อะไรครับ
หมอใจเอ็น
ขาดอะไรครับ ขาดฝั่งนี้อีกรอบฮะอ่ะขออีกสักรอบครับหมอเจ๊ พี่ไอ้อู้ทำไมเสียงดังจังพี่ไอ้เอาอีกได้ไหม เสียงมือขอเสียงตบมือดังๆให้กับหมอใจแอนหน่อยครับนี่นะครับกระฉากแรกกับชุดแรกครับมา เอาละครับจระเข้ในชุดต่อไปกันต่อเลยเอาละครับฉากนี้ก็ชุดนี้ครับรายการอะไรจ้าหมอจ๋า อ่าเข้ามาชมกระฉากนี้ครับจูบดาบจระเข้โชว์ครับ อะไรครับ ทำไมครับ เหม็นขี้ตัว อ่าโอเคก็จูบปากก็จูบปากครับ mouth to mouth ครับวันนี้ครับอย่าไปลงจูบดากนะครับหมอ เหม็นเบิดคืนเด้อครับมือเนี่ย เอาตัวไหนครับหมอใจจะเอาตัวไหน เอาตัวใหญ่ๆเลยโอ้โหครับกระโดดสวบงามๆครับวันนี้เอามา โอ้ยหมอ
ตัวใหญ่ไหม
ลากขึ้นมาลากขึ้นมา
ตัวใหญ่ไหม
ได้ ลากขึ้นมา
ชอบไหม
นั่นแหละครับเออขึ้นมากันแล้วก็ลากมาครับ
สร้างโกดังเหรอ กำลังลูกมันเหรอ
ใช่ลูก
ไหม
เขากำลังเขาเขากำลังอาจจะมาเอาไม้ลูบลูบหัวมันลูก
ใช้อะไรลูก
นี่ครับท่านผู้ชมจ๋าก็ใจเย็นกันสักนิดว่างั้นกับใจเย็นกันสักนิดก็เล่นกับพญาชาละเอาให้นิ่งจ้า อ่านะครับหมอคีมบอกว่าครับโอ้ยครับนับภาษาอะไรครับกับจระเข้ครับขนาดเมียผมยังเอาอยู่ว่างั้นครับ เอาละครับใจเย็นกันสักนิดว่างั้นครับใจเย็นกันสักนิดครับท่านผู้ชมจ๋าครับเอาละครับไล่ดูกันอย่างแน่นอนครับเอาละครับให้จระเข้ครับนิ่งกันสักก่อนครับให้จระเข้ครับให้พญาชาละวันครับนิ่งกันสักก่อนจ้า เอาละครับจ๋าวันนี้ครับเอาดีๆครับกล่อมให้อยู่ครับกล่อมให้นิ่งครับครับอ่าหมอครีมจ๋า หมอ คือเค็มๆได้เหรอแล้วปากสาวๆล่ะครับหมอจ๋า บรู้แล้วแล้วปากกระเทยล่ะครับ ปากกระเทยเนี่ย โอ้แสบหลายเอาขอเสียงตบมือดังให้กับหมอครีมหน่อยครับนี่แหละครับจูบปากจระเข้ครับผ่านไปแล้วท่านผู้ชมจ๋าครับจูบนานไม่ได้ครับเดี๋ยวปาก
Alo? Salut! Sunt eu, Hăinuț, și te rog, iubirea mea.
นี่ครับฉากนี้ก็ชุดนี้ก็อันตรายพอสมควรครับท่านผู้ชมจ๋าครับมามาแล้วครับมีกล้องโทรศัพท์ถ่ายรูปก็หยิบขึ้นมาครับเตรียมถ่ายกัน
Te sun să-ți spun ce simt.
ใช้ไปทำอะไรครับ ได้มาหรือเปล่าพี่ ได้มาหรือเปล่าครับหมอ เบอร์อะไรครับ พี่ศูนย์แปดเล่าครับสองแปดห้าสามสี่ห้ากลมมันก็เมาฟรีแล้วครับกลับบ้านไม่ถูกขอเสียงตบมือให้กับหมอครีมหน่อยครับนี่นะครับดึงลิ้นจระเข้ก็ผ่านกันนะครับท่านผู้ชมจ๋าครับเอาใจแอนกันหน่อยครับท่านผู้ชมจ๋า อ่าดีครับก็เป็นฉากน่ารักน่ารัก